ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่หนึ่งหนึ่งเก้าหก สมบูรณ์แบบ เฟิงหมิงเฉวียนเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ต่อสู้เสมือนจริงและส่งข้อความไปหาเหยียนจูเฟิง เฟิงหมิงเฉวียนมีนัดสัมภาษณ์กับเหยียนจูนจูงถึงแม้พวกเขาจะสามารถพบกันได้แค่ในเซิร์ฟเวอร์ต่อสู้เสมือนจริงแต่เขาก็ยังตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เหยียนจูเฟิง เหยียนจูเฟิงนั้นเป็นกึ่งเทพที่มีชื่อเสียงโด่งดังเขาได้รับสมญานามว่าเป็นติวเตอร์ของสหพันธ์ซึ่งสิ่งที่เขาสอนหลักๆก็คือวิชาไฮเปอร์จีโน เขาไม่ได้เป็นคนที่คิดค้นวิชาไฮเปอร์จีโนขึ้นมาด้วยตัวเองแต่เขาช่วยคิดวิธีฝึกที่เรียบง่ายเพื่อให้คนที่ไม่ได้หัวดีเหมือนคนอื่นๆก็สามารถฝึกฝนวิชาไฮเปอร์จีโนที่ซับซ้อนได้ เหยียนจูเฟิงถือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างกว้างขวางต่อคนที่ฝึกวิชาไฮเปอร์จีโนทำให้เขาได้รับความนับถือเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาได้รับการเคารพนับถือมากกว่าคนที่คิดค้นวิชาไฮเปอร์จีโนขึ้นมาเสียอีกซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาได้ช่วยเหลือผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน ดังนั้นเกียรติและชื่อเสียงที่เขาได้รับก็ถือว่าสมควรแล้ว เฟิงหมิงเฉวียนรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับโอกาสมาทำการสัมภาษณ์คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแบบนี้ แต่หลังจากที่เข้ามาเฟิงหมิงเฉวียนก็ประหลาดใจเมื่อได้รับข้อความตอบกลับมาว่า โทษที ตอนนี้ฉันกำลังประลองอยู่ขอเวลาสักครู่ เฟิงหมิงเฉวียนดูสถานะของเหยียนจูนจูงและเห็นว่าเขาออนไลน์อยู่ ดังนั้นเมื่อไม่มีอะไรจะทำเขาจึงตัดสินใจเข้าไปดูการประลอง เฟิงหมิงเฉวียนอยากรู้จริงๆว่านักสู้คนไหนกันที่สามารถทำให้เหยียนจูเฟิงเสียเวลาจนถึงขั้นต้องส่งข้อความมาบอกได้และเขาก็คิดกับตัวเอง คุณเยเหวียนกำลังประลองกับใครบางคนอย่างนั้นหรอคู่ต่อสู้ของเขาเป็นกึ่งเทพใช่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นจั่วตงไหล เฟิงหมิงเฉวียนมองไปที่คู่ต่อสู้ของเหยียนจูเฟิงและเขาก็สังเกตเห็นว่าอีกฝ่ายได้ซ่อนไอดีของตัวเองเอาไว้ เฟิงหมิงเฉวียนรู้จักไอดีของทุกคนที่มีชื่อเสียงแต่เมื่อไม่สามารถมองเห็นไอดีของอีกฝ่ายได้เขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่าใครกันที่กำลังต่อสู้อยู่กับเหยียนจูเฟิง ใบหน้าของคู่ต่อสู้นั้นก็ถูกปิดบังเอาไว้เช่นกัน ด้วยเหตุนั้นเฟิงหมิงเฉวียนจึงทำได้แค่สังเกตคนคนนี้จากรูปร่างเท่านั้น ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเฟิงหมิงเฉวียนหาที่นั่งเหมาะๆเมื่อได้ดูการต่อสู้เขาก็สังเกตเห็นว่าเหยียนจูเฟิงเป็นฝ่ายป้องกันอยู่ฝ่ายเดียว แต่นี่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ประหลาดใจนัก ความจริงแล้วเป็นเรื่องที่ปกติมากสำหรับเหยียนจูเฟิงในทุกครั้งที่เขาจับคู่ประลองเขาก็ทำเพื่อจะสอนหรือชี้แนะอีกฝ่ายเขาไม่เคยสู้ด้วยความต้องการที่อยากจะได้รับชัยชนะเขาทำเพียงเพื่อหาคนที่มีฝีมือและสอนพวกเขาเท่านั้น ดูจากวิธีการป้องกันของเหยียนจูนจูงแล้วคู่ต่อสู้คงจะมีระดับต่ำกว่าสินะเฟิงหมิงเฉวียนสังเกต แต่หลังจากที่ดูไปสักพักความช็อกก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาและเปลี่ยนความคิดของเขาไป เนื่องจากการที่เขามักจะดูการประลองอยู่เสมอๆทำให้ความสามารถในการวิเคราะห์ของเขาพัฒนาขึ้นอย่างมากซึ่งเขาก็เริ่มจะรู้ตัวว่าคู่ต่อสู้ของเหยียนจูเฟิงนั้นโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบมันแทบไม่มีข้อผิดพลาดอะไรให้เห็นเลย ต่อหน้าเหยียนจูนจูมันแทนมันแทนเบนไม่ได้เลยที่จะโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบและไร้ข้อผิดพลาดเป็นเวลากว่าห้า นาที ถึงเหยียนจูนจูงจะไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรออกมาแต่เขาก็ประหลาดใจยิ่งกว่าเฟิงหมิงเฉวียนซะอีกเขาคิดว่าจะเข้ามาประลองแบบสบายๆก่อนที่จะถูกสัมภาษณ์ ด้วยความแข็งแกร่งของเหยียนจูนจูงการจะจบการต่อสู้นั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่เขาต้องการที่จะตั้งรับการโจมตีอันบ้าคลั่งของคู่ต่อสู้ โดยหวังว่าจะหาข้อผิดพลาดที่สามารถใช้เล่นงานอีกฝ่ายได้เพื่อเป็นการชี้แนะ และมันก็ยังมีเวลาเหลืออีกสิบห้านาทีก่อนที่จะถึงเวลาสัมภาษณ์ดังนั้นเขาจึงไม่ได้กังวลเรื่องการมาสาย ความประหลาดใจของเหยียนจูเฟิงเริ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็นความช็อกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคู่ต่อสู้จะยอดเยี่ยมและมีพรสวรรค์มากขนาดนี้ ระดับความแข็งแกร่งนั้นสามารถเพิ่มได้ตลอดโดยการเก็บ จีโนพอยต์แต่ความสามารถในการต่อสู้ของแต่ละคนนั้นต่างออกไปมันเป็นสิ่งที่ต้องทำการฝึกฝนอย่างเหมาะสมถึงจะสามารถพัฒนาขึ้นได้ คู่ต่อสู้ของเขาไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรที่พิเศษแต่การเคลื่อนไหวของเขานั้นเป็นเหมือนดั่งสายน้ำและไร้ซึ่งข้อผิดพลาดใดๆหรือบางทีเขาอาจจะเหมือนเครื่องจักรมากกว่าเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมมาให้เคลื่อนไหวอย่างแม่นยำด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โดยไร้ซึ่งข้อผิดพลาดของมนุษย์ ยี่สิบ นาทีผ่านไปแต่เหยียนจูเฟิงก็ยังไม่สามารถหาข้อผิดพลาดของอีกฝ่ายได้เขาคิดที่จะหยุดการต่อสู้เอาไว้แค่นี้เนื่องจากถึงเวลาที่เขาต้องไปให้สัมภาษณ์แล้วแต่สุดท้ายเขาก็ถูกความอยากรู้เข้าครอบงำเขาต้องการจะเห็นว่าคู่ต่อสู้จะสามารถโจมตีอย่างไร้ข้อผิดพลาดไปได้อีกนานแค่ไหนกัน ข้อผิดพลาดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะมันคือข้อบกพร่องของมนุษย์ทุกๆคนย่อมจะทำพลาดกันบ้างแต่คู่ต่อสู้คนนี้พิเศษกว่าคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเหยียนจูนจุงต้องการจะรู้ว่าคู่ต่อสู้คนนี้จะสามารถโจมตีอย่างไร้ข้อผิดพลาดไปได้อีกนานแค่ไหน หานเซินไม่รู้ว่ากำลังต่อสู้กับกึ่งเทพอยู่แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้เลยและการโจมตีแต่ละครั้งของเขาก็ไม่สร้างความคืบหน้าขึ้นมาเลย แข็งแกร่งจริงๆหานเซินคิด การได้รับชัยชนะง่ายๆก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้สึกเบื่อมาก ดังนั้นการต่อสู้ที่ท้าทายแบบนี้ก็คือสิ่งที่เขาต้องการเหยียนจูเฟิงทำให้หานเซินรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเขาเป็นเหมือนกับการป้องกันที่ไม่สามารถเจาะทะลวงได้ซึ่งทำให้หานเซินสนใจอย่างมากหานเซินต้องการดูว่าที่สุดแล้วเขาจะสามารถ ทำลายการป้องกันนี้ได้ไหม หานเซินใช้ทุกสิ่งที่เขาฝึกฝนมาในการต่อสู้ครั้งนี้ทุกๆส่วนของร่างกายหานเซินนั้นเป็นเหมือนอาวุธที่ร้ายแรง เฟิงหมิงเฉวียนยังช็อกอยู่มันเหมือนกับว่าเขากำลังดูการต่อสู้ของตำราที่มีชีวิตท่วงท่าการต่อสู้ที่เขาเห็นนั้นดูดีเกินกว่าที่จะเป็นความจริงได้ทั้งคนที่ทำการโจมตีและคนที่ทำการตั้งรับทั้งคู่ทำสิ่งที่พวกเขาต้องทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ วิชาและเทคนิคที่แสดงออกมานั้นไม่ได้พิเศษอะไรแต่พวกเขาทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษและน่าประทับใจ ร่างกายของมนุษย์แต่ละคนนั้นแตกต่างกันคนที่ร่างกายกำยำล่ำสันจะไม่สามารถใช้วิชาที่ละเอียดอ่อนได้มันเป็นเรื่องปกติที่คนร่างกายใหญ่โตจะไม่มีความยืดหยุ่นของร่างกายเหมือนกับคนผอม แต่ดูเหมือนว่าหานเซินจะเป็นข้อยกเว้นในกฎข้อนี้มันไม่สำคัญว่าหานเซินจะออกการโจมตีในรูปแบบไหนซึ่งทุกครั้งเขาสามารถทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเหยียนจูเฟิงจึงเกือบเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคอมพิวเตอร์ ตอนที่หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนายคือหานเซิน ขณะที่การประลองดำเนินต่อไป หานเซินก็ยังคงกระหน่ำโจมตีอย่างบ้าคลั่ง คู่ต่อสู้ของเขาเป็นเหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกที่ไม่ยอมล้มลงไม่ว่าหานเซินจะโจมตีใส่มากแค่ไหนก็ตามถึงหานเซินจะใช้พลังในการคาดเดาแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถหาวิธีที่จะล้มคู่ต่อสู้ได้เลยจริงๆแล้วหานเซินก็ช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งเหยียนจูเฟิงเองก็ช็อกไม่ต่างกันพวกเขาต่อสู้กันมาหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่หานเซินก็ยังไม่แสดงข้อผิดพลาดอะไรให้เห็นเลย เหยียนจูเฟิงนั้นลดความสามารถของตัวเองลงไปเพื่อจะให้สูสีกับอีกฝ่ายแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เริ่มที่จะกังวลขึ้นมา เหยียนจูเฟิงนั้นแข็งแกร่งก็จริงแต่ถึงยังไงเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแม้แต่เขาเองก็ผิดพลาดได้เมื่อต้องต่อสู้อย่างยาวนานแบบนี้ และในขณะที่เขารอให้คู่ต่อสู้ทำพลาดนั้นเขาก็เริ่มจะสงสัยว่านั่นก็เป็นสิ่งที่อีกฝ่ายรออยู่เช่นกันพวกเขาทั้งคู่ต่างก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามพลาดพลั้งก่อน เหยียนจูเฟิงไม่ได้ต่อสู้กับหานเซินราวกับว่าเขาเป็นคนที่ได้กว่าอีกต่อไปเขาต่อสู้อย่างจริงจังและเห็นหานเซินเป็นผู้ท้าชิงคนหนึ่งเหยียนจูนจูงต้องใช้พลังทั้งหมดเพื่อจะรับมือกับการกระหน่ำโจมตีของอีกฝ่าย ถ้าเกิดเขาต้องการแค่ชนะธรรมดาธรรมดาเขาคงจะไม่พยายามถึงขนาดนี้ เฟิงหมิงเฉวียนยังคงตกตะลึงนี่ควรจะเป็นการประลองเล่นๆเพื่อฆ่าเวลาเท่านั้นเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะได้เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและยาวนานแบบนี้ ท่ามกลางท่วงท่าการโจมตีที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องเฟิงหมิงเฉวียนนั้นสามารถจดจำได้เพียงแค่หนึ่งในสิบท่าเท่านั้นแต่ก่อนที่เขาจะนึกออกว่าท่านั้นคือท่าอะไรการโจมตีชุดต่อไปก็ถูกปล่อยออกมาแล้ว เฟิงหมิงเฉวียนรู้ตัวว่าความรู้ของเขายังได้เกินไปขณะที่ดูการต่อสู้ระหว่างยอดฝีมือทั้งสองคนนี้แต่เขาก็ดีใจที่สามารถอัดมันเอาไว้ดูใหม่ได้ แม้เฟิงหมิงเฉวียนจะไม่ใช่คนที่มีฝีมืออะไรแต่มันก็เป็นลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งของเฟิงหมิงเฉวียนที่น่าชื่นชมซึ่งก็คือความหลงไหลในการต่อสู้ที่ไม่เคยจางหายไปเลยมันยังคงตรึงตาตรึงใจของเขาเสมอถึงแม้เขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้ก็ตาม การต่อสู้นี้เป็นอะไรที่ทำให้คนที่ดูอยู่ไม่สามารถละสายตาไปได้มันเป็นการต่อสู้ที่จำเป็นต้องใช้ความแม่นยำและความอดทนอย่างมากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็สามารถเป็นตัวตัดสินผลการต่อสู้ได้ใครก็ตามที่ได้มาดูก็จะสามารถรู้ถึงเรื่องนั้นได้ ซึ่งมันทำให้บรรยากาศการประลองเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความกังวล หนึ่งการโจมตีตามมาด้วยหนึ่งการป้องกันใครก็ตามที่ทำพลาดก่อนก็จะเป็นฝ่ายแพ้ หลังจากสามชั่วโมงผ่านไปมันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่เหยียนจูเฟิงเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวการต่อสู้นั้นไม่ได้เพียงแค่ใช้พลังงานของร่างกายอีกต่อไปแม้แต่จิตใจของเขาก็เหนื่อยล้าไปด้วย คู่ต่อสู้ยังคงไม่แสดงอารมณ์ของมนุษย์อะไรออกมาเขายังคงโจมตีอย่างรุนแรงราวกับเป็นเครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายล้างเหยียนจูเฟิงเริ่มกลัวแล้วว่าจะไม่สามารถตั้งรับการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกต่อไป คนคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมเขาถึงได้มีพลังกายและพลังใจใหม่ๆขนาดนี้เหยียนจูเฟิงคิดกับตัวเอง เขาคุ้นเคยกับยอดฝีมือที่อาศัยอยู่ในสหพันธ์ดีแต่คู่ต่อสู้ของเขานั้นไม่ใช่คนที่เขารู้จักไม่ว่าเขาจะพยายามนึกยังไงเขาก็ไม่สามารถคิดได้ว่าคนคนนี้คือใครกันแน่ แต่เขาก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปใครก็ตามที่แข็งแกร่งขนาดนี้จะต้องมีชื่อเสียงอยู่บ้าง เฟิงหมิงเฉวียนยังคงนั่งจ้องการต่อสู้อย่างตั้งใจมาตลอดสามชั่วโมงเขายังคงหลงไหลกับมันเหมือนเคย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เริ่มจะรู้สึกเหนื่อยล้ายิ่งกว่านักสู้เสียอีก และในขณะที่เฟิงหมิงเฉวียนคิดว่าการต่อสู้คงจะดำเนินต่อไปทั้งวันแน่ๆเสียงระเบิดก็ดังขึ้นมา เหยียนจูเฟิงใช้แขนรับการโจมตีที่พุ่งเข้ามา แต่เมื่อฝุ่นควันจางหายไปเขาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เป็นไปไม่ได้เขาป้องกันหมัดนั้นได้หนีแต่เขาแพ้งั้นหรอเฟิงหมิงเฉวียนไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็น เมื่อเห็นเหยียนจูเฟิงออกมาจากสนามประลองเฟิงหมิงเฉวียนก็รีบถามทันทีคุณเยเหวียน ระบบทำงานผิดพลาดอย่างนั้นหรอ เหยียนจูเฟิงยิ้มแห้งๆออกมาและตอบฉันเป็นฝ่ายแพ้จริงๆเขาไม่เพียงแต่มีร่างกายที่แข็งแกร่งแต่เขายังมีพลังใจที่ยิ่งใหญ่ด้วยน่านับถือจริงๆเขาแข็งแกร่งรอบด้านเลยอย่างนั้นหรอเฟิงหมิงเฉวียนไม่แน่ใจว่าเขาต้องการจะบอกอะไร แต่เหยียนจูเฟิงไม่ได้อธิบายไปมากกว่านั้นแต่เขาส่งข้อความไปเชิญคู่ต่อสู้มาพบ คู่ต่อสู้ของคุณเป็นใครกันคุณรู้จักเขาไหมเขาเป็นกึ่งเทพอย่างนั้นหรอเฟิงหมิงเฉวียนเชื่อว่าคู่ต่อสู้จะต้องเป็นใครสักคนที่อยู่ระดับเดียวกับเหยียนจูเฟิง เหยียนจูเฟิงยิ้มและพูดฉันไม่รู้ว่าหรอกเขาเป็นใคร แต่เชื่อฉันเถอะว่าเขาเป็นเพียงแค่ผู้เป็นเลิศคนหนึ่งเท่านั้น ผู้เป็นเลิศเฟิงหมิงเฉวียนช็อกเขาประหลาดใจอย่างมากที่ได้ยินว่าผู้เป็นเลิศสามารถเอาชนะเหยียนจูเฟิงได้ถึงแม้เขาจะออมมือให้ระดับพลังสูสีกันก็ตาม เฟิงหมิงเฉวียนต้องการจะพูดอะไรต่อแต่ทันใดนั้นคู่ต่อสู้ก็มาถึงและทักทายพวกเขา นายแข็งแกร่งมากๆชื่อของฉันคือเหยียนจูนจุงฉันขอเพิ่มนายในรายชื่อเพื่อนได้ไหม เพื่อพวกเราจะได้มีโอกาสสู้กันอีกครั้งเหยียนจูเฟิงยิ้มอย่างอ่อนโยน หานเซินประหลาดใจเขารู้ว่าเหยียนจูเฟิงคือใครแต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าเหยียนจูนจูงจะเป็นคนคนเดียวกับที่เขาต่อสู้ด้วยมาตลอดสามชั่วโมงที่ผ่านมา เป็นเกียรติจริงๆที่ได้รับคำชมจากคุณหลังจากนั้นหานเซินก็แสดงไอดีและชื่อของเขาจากนั้นก็เพิ่มเหยียนจูนจูงในรายชื่อเพื่อนหานเซินนั้นนับถือคนที่ฝีมือสูงและอาวุโสกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติ ซึ่งหานเซินก็ไม่ได้คิดที่จะปิดบังคนอื่นว่าเขาหายดีแล้วเช่นกัน นายคือหานเซินเฟิงหมิงเฉวียนหลุดปากพูดออกมา ขณะที่เหยียนจูเฟิงนั้นกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ มันเป็นอะไรที่น่าตกใจที่เห็นหานเซินต่อสู้แบบนั้นเพราะกึ่งเทพหลายๆคนต่างก็เชื่อว่าสภาพของเขาเกินกว่าที่จะรักษาได้ ถึงแม้พวกเขาจะไม่เคยเจอกันมาก่อนก็ตามแต่เหยียนจูเฟิงก็รู้ว่าเขาเป็นใคร นายหายดีแล้วอย่างนั้นหรอเหยียนจูเฟิงถามด้วยความประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด เกือบแล้วครับหานเซินยิ้มเขาต้องการที่จะพูดอะไรมากกว่านี้แต่จู่ๆเขาก็หลุดออกจากอินเทอร์เน็ตไป เตือนภัยเตือนภัยยูนิเวอร์สกำลังถูกโจมตีผู้โดยสารยานยูนิเวอร์สทุกท่านโปรดไปที่สถานีหลบภัย เครื่องโฮโลแกรมหยุดทำงานไปหลังจากนั้นประตูทุกบานก็เปิดออกพร้อมกับมีเสียงไซเรนดังมาจากด้านนอก ตูม ยานอวกาศที่มีชื่อว่ายูนิเวอร์สนั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทำให้สิ่งของทุกอย่างกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมดมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างพุ่งมาชนยานลำนี้ ตูมตูมตูม มันยังคงสั่นสะเทือนต่อไปราวกับว่ามีปืนใหญ่กำลังยิงมาใส่ยานลำนี้อย่างต่อเนื่อง ตอนที่หนึ่งหนึ่งเก้าแปดยานรบของชูรา ยานอวกาศสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ผู้โดยสารต่างก็พยายามเบียดกันเพื่อไปที่สถานีหลบภัย โชคดีที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นมนุษย์ที่มีระดับความแข็งแกร่งสูงพวกเขาไม่ได้แตกตื่นอะไรกับการถูกโจมตีใส่อย่างกระทันหันนี้ ก่อนที่หานเซินจะออกจากห้องโฮโลแกรมเขาก็เห็นหญิงสาวที่มาขอลายเซ็นเขาก่อนนอนหน้านี้กำลังเดินออกไปพร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอเนื่องจากพวกเขาทั้งคู่ยังไม่ได้เป็นผู้วิวัฒนาการบวกกับความไร้ประสบการณ์ทำให้ยากที่พวกเขาจะสงบสติอารมณ์ได้ในสถานการณ์แบบนี้ หานเซินเดินเข้าไปหาพวกเขาโดยต้องการที่จะพาพวกเขาไปยังที่ปลอดภัย สถานีหลบภัยเป็นสถานที่ที่แข็งแรงที่สุดของยานซึ่งได้ถูกออกแบบมาเพื่อเหตุการณ์แบบนี้มันถูกสร้างขึ้นมาให้สามารถทนต่อการโจมตีของปืนใหญ่ได้และยังใช้เป็นกระสวยอพยพได้อีกด้วย ตอนนี้ยานของพวกเขาอยู่ที่บริเวณขอบนอกของสหพันธ์ดวงดาวแม้จะเป็นขอบนอกแต่ก็มีมนุษย์อาศัยอยู่บ้างและยังอยู่ค่อนข้างห่างจากเขตแดนของชูราแต่พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่นอกสำรวจ บ่อยครั้งที่โจรสลัดอวกาศจะมาอยู่ในบริเวณที่ว่างเปล่าแบบนี้ ดังนั้นที่ถูกโจมตีก็ไม่น่าประหลาดใจอะไรนักยานยูนิเวอร์สจำเป็นต้องออกนอกเส้นทางเดิม ซึ่งถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงจบไม่สวยแน่ๆถ้าพวกเขาถูกโจมตีโดยโจรสลัดหลักก็พวกเขาก็คงจะไม่เป็นอะไรเพราะโจรสลัดก็คือหัวขโมยกลุ่มหนึ่งเท่านั้นถ้าพวกเขาขึ้นมาบนยานยูนิเวอร์สพวกเขาก็ต้องการเพียงแค่ปล้นของมีค่าไปเท่านั้น และหานเซินก็ยังมีไพ่ตายที่คนอื่นๆไม่รู้ซ่อนเอาไว้อีกด้วยเขามีด้วงสีดำอยู่กับตัวซึ่งเขาสามารถขับมันออกไปในอวกาศและทำลายพวกที่มาโจมตีได้อย่างง่ายดายแม้แต่โจรสลัดมิโนทอร์ที่มีชื่อเสียงก็มียานอวกาศระดับดวงดาวเพียงสามลำเท่านั้นซึ่งของแบบนั้นก็ไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้าด้วงสีดำแต่สำหรับตอนนี้หานเซินต้องการจะพาคู่รักคู่นี้ไปที่สถานีหลบภัยให้เร็วที่สุดแต่ทันใดนั้นเองก็มีระเบิดลูกใหญ่เข้ามาที่ยานยูนิเวอร์สทำให้เกิดรูขึ้นที่ข้างตัวยานและสร้างแรงดูดที่จะดูดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปในอวกาศ ผู้เป็นเลิศนั้นยังไม่สามารถมีชีวิตรอดในอวกาศได้มีเพียงกึ่งเทพเท่านั้นที่ทำได้ คู่รักนั้นไม่สามารถยึดเกาะอะไรเอาไว้ได้ทันทำให้พวกเขาถูกดูดออกไปในความมืดของอวกาศ ความหวังที่จะรอดได้นั้นดูริบหรี่มาก และหานเซินก็สังเกตเห็นสีหน้าอันสิ้นหวังของพวกเขา แต่หานเซินไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาตายไปทั้งอย่างนั้นหานเซินพุ่งเข้าไปพร้อมกับเรียกวิญญาณอสูรชุดเกราะและปีกออกมา หลังจากนั้นเขาก็เปิดใช้งานยีนขั้นที่เก้าวิชาโลหิตชีพจร ตอนนี้คู่รักคู่นั้นถูกดึงออกไปนอกตัวยานแล้วพวกเขาคิดว่าต้องตายแน่ๆยานอวกาศยังคงเคลื่อนไหวอยู่และด้วยความเร็วที่มันเคลื่อนที่ไปมันก็ดูเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะกลับเข้าไปข้างในยาน พวกเขาพยายามจะคว้าจับอะไรเอาไว้แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้เมื่อออกมานอกยานอวกาศชีวิตของพวกเขาตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้ว แต่หลังจากนั้นก็มีเงาสีแดงที่มีปีกมังกรอยู่ด้านหลังเคลื่อนผ่านสายตาของพวกเขาทั้งคู่ไป ท่ามกลางความช็อกของสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นพวกเขาไม่สามารถคิดอะไรได้แต่ก็มีบางสิ่งที่ดูคุ้นเคยยื่นออกมาตรงหน้าพวกเขาทั้งคู่ซึ่งมันก็คือมือที่ยื่นออกมา พวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่ามันเป็นมือของใครแต่มือนั่นก็ดูเหมือนจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาพอจะคว้าเอาไว้ได้ดังนั้นพวกเขาจึงจับมันเอาไว้ ตูม ทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกราวกับว่าอยู่ในอ้อมกอดของมังกรที่เป็นมิตร พวกเขาได้ยินเสียงกระพือปีกดังเข้ามาในหูขณะที่พวกเขามองดูตัวเองถูกพากลับเข้าไปในยานอวกาศอย่างปลอดภัย ด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อพวกเขาสามารถต้านแรงดูดที่พยายามจะดูดพวกเขาออกไปในอวกาศได้พวกเขาทั้งคู่ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็น ในสถานการณ์แบบนี้กึ่งเทพก็คือคนที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดที่จะเสี่ยงออกไปเพื่อช่วยชีวิตคนอื่น ดังนั้นคนที่ช่วยพวกเขาเอาไว้จะต้องแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อถึงคู่รักจะช็อกแต่พวกเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ถูกช่วยไว้โดยคนที่มีความแข็งแกร่งอย่างนี้ หานเซินจับคู่รักไว้แน่นและยังคงกระพือปีกเพื่อต้านแรงดูดต่อไป หลังจากนั้นหานเซินก็มาถึงตัวควบคุมประตูฉุกเฉินที่จะพาพวกเขาเข้าไปข้างในเขากดปุ่มเพื่อเปิดประตู ขอบคุณคุณมากที่ช่วยพวกเราเอาไว้พวกเขาทั้งคู่ขอบคุณหานเซิน หานเซินเรียกวิญญาณอสูรกลับหลังจากนั้นเขาก็จะนำทางพวกเขาไปยังสถานีหลบภัยเข้าไปข้างในที่อื่นนั้นไม่ปลอดภัย คุณคือผู้ชายไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าคนที่ช่วยพวกเขาไว้จะเป็นหานเซิน สีหน้าของหญิงสาวเองก็ประหลาดใจเช่นกัน แต่หานเซินไม่ได้สนใจปฏิกิริยาของพวกเขา ในช่วงที่เขาออกไปช่วยทั้งคู่มานั้นเขาได้เห็นอะไรหลายอย่างมันมีกองทัพยานอวกาศของชูราอยู่ด้านนอกและในบรรดากองทัพยานอวกาศนั้นก็มียานรบระดับดวงดาวอยู่สองลำด้วย หานเซินสามารถมองเห็นได้เพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นมันน่าจะยังมียานอวกาศอีกมากที่เขามองไม่เห็น ตอนนี้หานเซินก็รู้แล้วว่าพวกเขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับโจรสลัดแต่เป็นกองทัพของพวกชูรา ยานโดยสารขนาดเล็กอย่างที่พวกเขาอยู่นั้นไม่มีหวังที่จะรอดไปได้เลยถ้าพวกชูราต้องการพวกเขาก็สามารถระเบิดยานยูนิเวอร์สนี้ทิ้งได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งที่แปลกที่สุดก็คืออะไรที่ทำให้พวกชูรากล้าโจมตีอย่างโจ่งแจ้งด้วยกองทัพทหารขนาดใหญ่แบบนี้ทั้งๆที่ยังมีสัญญาสงบศึกอยู่ทำไมพวกเขาถึงต้องมาโจมตียานโดยสารลำเล็กๆแบบนี้ด้วย แต่เมื่อพวกเขาโจมตียานยูนิเวอร์สพวกเขาก็ถือว่าละเมิดสัญญาสงบศึกหานเซินอาจจะพอเข้าใจถ้าเกิดพวกเขาโจมตีฐานทัพขนาดใหญ่โดยไม่ให้ได้ตั้งตัวแต่ตอนนี้พวกเขากลับเลือกมาโจมตียานโดยสารอย่างยูนิเวอร์สแทน รับประกันได้เลยว่าตอนนี้ทางสหพันธ์ดวงดาวก็คงจะรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและทางชูราเองก็คงจะรู้ถึงความจริงข้อนี้เช่นกัน ดังนั้นมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่พวกมันต้องการอยู่บนยานยูนิเวอร์สอย่างแน่นอน สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้ากล่องปริศนา หลังจากที่หานเซินพาคู่รักไปยังสถานีหลบภัยแล้วยานอวกาศของพวกชูราก็เริ่มทำการยิงออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้จำนวนที่ยิงพลาดมากกว่าที่ยิงโดนซึ่งบ่งบอกว่านี่เป็นการยิงเตือน ถ้าพวกชูราต้องการที่จะโจมตีอย่างจริงๆจังๆหลักก็ยานยูนิเวอร์สก็คงจะถูกทำลายไปแล้ว หลันหนูเป็นอะไรไหม หลังจากเข้าไปในสถานีหลบภัยแล้วชายแก่คนหนึ่งก็เข้ามากอดหญิงสาวด้วยความเป็นห่วง คุณปู่หนูไม่เป็นอะไร หานเซินได้ช่วยหนูกับหลิงหยวนเอาไว้หญิงสาวพูดบอกกับเขา ชายแก่พูดขอบคุณหานเซินแต่ตอนนี้ในหัวของหานเซินกำลังคิดถึงเรื่องอื่นอยู่หานเซินไม่มีเวลาจะสนทนากับพวกเขาต่อเขาเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ดีกว่าคนอื่นเขาจึงต้องการจะไปถามกัปตันว่ายานลำนี้บรรทุกอะไรมาบ้าง แต่ก่อนที่หานเซินจะเดินออกไปก็มีคนคนหนึ่งเดินนำผู้โดยสารเข้ามาในสถานีหลบภัยซึ่งคนคนนี้สวมใส่เครื่องแบบกัปตันอยู่ คุณสวีพวกชูราได้ล้อมพวกเราเอาไว้หมดแล้ว ผมไม่คิดว่าสถานีหลบภัยนี้จะถูกสร้างขึ้นมาให้ทนต่อการกระหน่ำยิงระดับนี้ได้พวกเราจำเป็นจะต้องดำเนินการขั้นต่อไปพวกเราจะต้องทำลายมันทิ้งก่อนที่มันจะตกไปอยู่ในมือของศัตรูกัปตันพูด ตอนนั้นเองที่หานเซินสังเกตเห็นว่าชายแก่คนนั้นถือกล่องอันหนึ่งอยู่ดีไซน์ของมันค่อนข้างที่จะทันสมัยแต่มันดูทรุดโทรมราวกับว่าเป็นของเก่าหลายสิบปีแล้ว หานเซินรู้สึกว่าเขาเคยเห็นกล่องที่ดูคล้ายๆกันนี้จากที่ไหนมาก่อน ไม่ นี่เป็นของที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ ชายแก่พูดขณะที่จับกล่องเอาไว้แน่น คุณสวีเราไม่สามารถรอดไปจากที่นี่ได้ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่พวกเราสามารถ ทำได้ก็คือป้องกันไม่ให้ของสิ่งนั้นตกไปอยู่ในมือของพวกชูรา ผมต้องขอโทษด้วยแต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมจำเป็นต้องทำกัปตันส่งสัญญาณบอกให้ทหารเข้าไปแย่งกล่อง ฉันจำได้แล้วหานเซินนึกออกแล้วว่าเขาเคยเห็นกล่องแบบนี้มาก่อน มันเป็นกล่องเก่าๆที่เขาไม่สามารถหาข้อมูลอะไรจากเน็ตได้เลยซึ่งเขาเคยเจอมันในก็อตแซงชัวรี่เขต หนึ่ง ในตอนที่หานเซินเจอกับซีโร่ในถ้ำครั้งแรกเขาเห็นกล่องที่มีลักษณะเดียวกันอยู่ที่นั่นด้วยเว้นแต่ว่ากล่องอันนั้นมันพังไปแล้วเท่านั้น เมื่อเห็นกล่องที่อยู่ตรงหน้าหานเซินก็รู้ว่าพวกมันเป็นกล่องที่มีรูปแบบเหมือนกันหานเซินยังจำได้อีกว่าเขายังเจอยาปรับปรุงพันธุกรรมและข้อมูลบางอย่างอยู่ข้างในด้วย หานเซินไม่เคยหาคำตอบได้เลยว่าข้อมูลพวกนั้นบอกอะไรกันแน่ดังนั้นเขาจึงได้ซ่อนมันเอาไว้ เมื่อหานเซินเห็นกล่องนั้นทุกอย่างก็กลับเข้ามาในหัวของเขา หานเซินยังไม่สามารถบอกได้ว่ากล่องสองใบนี้มีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเพราะยังไงตัวกล่องก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ตอนนี้ทหารทั้งสองคนเดินเข้ามาตรงหน้าชายแก่ที่ตอนนี้ยังคงจับกล่องเอาไว้แน่น คุณสวีผมขอโทษผมคงจะไม่ทำแบบนี้ถ้ามีทางเลือกอื่น เสียงระเบิดเริ่มดังขึ้นอีกครั้งซึ่งทำให้พวกทหารต้องเร่งมือ ทหารทั้งคู่จับชายแก่และแย่งกล่องมาจากมือของเขาชายแก่ดูเสียใจแต่เขาก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรมากทหารคนหนึ่งพยายามที่จะเปิดกล่องแต่เขาก็ไม่สามารถเปิดมันได้ คุณสวีกัปตันตะโกน หลังจากนั้นชายแก่ก็ถอนหายใจออกมาพร้อมกับส่งคีย์การ์ดให้พวกเขาไปเมื่อทหารใช้มันเขาก็เปิดกล่องได้สำเร็จเมื่อหานเซินมองเข้าไปในกล่องที่เปิดออกเขาก็ต้องอึ้ง ข้างในนั้นมีขวดอยู่ขวดหนึ่งพร้อมกับข้อมูล ขวดนั้นเป็นเหมือนกับขวดที่หานเซินเคยเห็นมาก่อนไม่ผิดเพี้ยน กล่องเหมือนกันขวดก็เหมือนกันคงเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมที่สารละลายข้างในจะเหมือนกันด้วยหานเซินคิด ทหารเปิดกล่องออกและชกหมัดที่ลุกเป็นไฟใส่ขวดที่อยู่ในกล่อง หานเซินมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตั้งใจ ทหารคนนั้นเป็นผู้เป็นเลิศและพลังไฟของเขาก็คงจะทำลายกล่องใบนั้นได้อย่างแน่นอน ถ้าหานเซินไม่ได้เห็นขวดที่อยู่ข้างในเขาก็คงจะไม่ได้สนใจอะไรแต่เขาต้องการที่จะรู้ความจริงให้มากกว่านี้ดังนั้นหานเซินวิ่งเข้าไปตรงหน้าทหารคนนั้นจากนั้นเขาก็แย่งกล่องมาเป็นของตัวเอง ปัง เปลวเพลิงอันร้อนระอุพุ่งลงมาที่ฝ่ามือของหานเซินแต่เขาก็ไม่ได้รับความเสียหายใดๆทุกคนต่างก็ช็อกและทหารที่ประจำอยู่บนยานอวกาศทั้งหมดก็เล็งอาวุธของพวกเขามาที่หานเซินโดยคิดว่าเขาเป็นภัยคุกคาม นายคือไส้ศึก นายทำงานให้พวกชูราใช่ไหม กัปตันถาม ผมคือหานเซินภรรยาของผมคือจีเหรียญรันจียัวเจินคือพ่อตาของผมเองหานเซินรีบกล่าวออกมาพร้อมกับยกมือขึ้นเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ หานเซินไม่คิดว่าปืนเลเซอร์สามารถทำอะไรเขาได้มากนัก แต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะเสี่ยงไปสู้กับมนุษย์คนอื่นๆการที่เขาเป็นญาติพี่น้องของประธานสหพันธ์ก็มีข้อดีอยู่เมื่อเขาพูดเรื่องนี้ออกไปทุกคนก็หยุดและลดปืนของพวกเขาลง นายคือหานเซินอย่างนั้นหรอกัปตันถาม ใช่หานเซินตอบ ใช่แล้วเขาก็คือหานเซินและเขาก็ช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้สวีเหลียนพูดขึ้นมา ไม่ว่านายจะเป็นใครก็ตาม นายไม่สามารถเข้ามาขวางงานของพวกเราได้พวกเราไม่สามารถให้กล่องใบนี้ตกไปอยู่ในมือของพวกชูรา พวกเราจำเป็นต้องทำลายมันกัปตันพูด เมื่อเห็นท่าทางของกัปตันแล้วมันก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจอะไรหานเซินมากนักถึงหานเซินจะเป็นลูกเขยของประธานสหพันธ์ก็ตามแต่มันก็เป็นงานของเขาที่จะต้องทำลายกล่องและของที่อยู่ข้างในเขาจะไม่ยอมให้อะไรมาขัดขวางได้ ตูม เสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้งเกิดรูขนาดใหญ่ขึ้นที่ด้านข้างของยานยูนิเวิร์สจากนั้นพวกชูราก็ขึ้นมาบนยานอวกาศ ตอนที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ชูราบุกยาน ชูราที่ขึ้นมาบนยานอวกาศนั้นสวมใส่ชุดเกราะเหมือนเหมือนกัน ซึ่งส่วนที่แสดงระดับชั้นของพวกเขาได้ถูกซ่อนเอาไว้ภายใต้ชุดเกราะ มีเพียงชูราคนหนึ่งเท่านั้นที่แตกต่างจากคนอื่นๆ เขาสวมใส่ชุดเกราะที่ดูสง่างามและน่าเกรงขามกว่าคนอื่นๆทำให้พอจะสันนิษฐานได้ว่าคนคนนี้ก็คือหัวหน้าของพวกเขา มนุษย์ที่อยู่ข้างในต่างก็หน้าซีดไปพวกเขาคิดว่าทุกคนคงจะต้องถูกชูราฆ่าตายหมดแน่ๆ กัปตันกัดฟันและยิงปืนของเขาไปยังกล่องที่ตอนนี้อยู่ในมือของหานเซินหานเซินรู้ว่าเขาต้องทำแบบนี้แน่ๆปฏิกิริยาของหานเซินไวพอที่จะทำให้เขาดึงกล่องหลบปืนเลเซอร์ได้ทัน ปัง ลำแสงเลเซอร์ไปถูกพื้นและทิ้งรอยไม่เอาไว้ ถ้าผมให้สิ่งนี้กับพวกคุณพวกคุณจะยอมไว้ชีวิตผมไหม หานเซินถามหัวหน้าพวกชูราขณะที่ถือกล่องเอาไว้มนุษย์ทุกคนโกรธกับการกระทำของหานเซินมากพวกเขาไม่คิดเลยว่าหานเซินจะทรยศพวกเขาง่ายๆแบบนี้ ไอ้กบฏฆ่ามันซะ พวกเราจะให้กล่องใบนั้นตกไปอยู่ในมือของพวกชูราไม่ได้ กัปตันออกคำสั่งอย่างไม่ลังเลซึ่งทำให้ทหารทุกคนเล็งอาวุธมาที่หานเซิน ลำแสงเลเซอร์พุ่งเข้ามาใส่หานเซินอย่างต่อเนื่องแต่พวกมันก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลยหานเซินสามารถหลบหลีกลำแสงเลเซอร์ที่พวกเขายิงเข้ามาได้อย่างไม่ยากเย็น หัวหน้าพวกชูราส่งสัญญาณบอกให้คนที่ถือโล่พลังงานเข้าไปป้องกันให้หานเซิน ปัง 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 ลำแสงเลเซอร์ปะทะเข้ากับโล่พลังงานซึ่งลำแสงเลเซอร์นั้นไม่มีพลังพอที่จะทำลายโล่พลังงานได้เพราะยังไงยานลำนี้มันก็เป็นเพียงแค่ยานโดยสารเท่านั้นยานโดยสารจะไม่มีอาวุธระดับสูงเหมือนกับยานรบ หานเซินวิ่งเข้าไปในกลุ่มของพวกชูราเขาต้องการที่จะมอบกล่องนี้ให้กับหัวหน้าพวกชูรา ผมจะมอบสิ่งนี้ให้คุณถ้าคุณไว้ชีวิตผมหานเซินพูดด้วยเสียงสั่นๆหัวหน้าของชูรารับกล่องมาจากมือหานเซินด้วยท่าทางที่พึงพอใจ การจะตามหากล่องใบนี้ทำให้พวกเขาต้องลำบากอย่างมาก มันจึงทำให้พวกเขารู้สึกดีใจที่เห็นมนุษย์คนหนึ่งมามอบมันให้พวกเขาด้วยมือของตัวเองหัวหน้าของพวกชูราไม่ได้ระวังอะไรหานเซินมากนักเพราะเขาคิดว่ามนุษย์ที่อายุน้อยๆแบบนี้จะอ่อนแอ ด้วยการที่มนุษย์คนอื่นๆต้องการจะฆ่าหานเซินจริงๆเขาจึงสามารถบอกได้ว่านี่ไม่ใช่การเล่นละครหัวหน้าของพวกชูรานั้นทำตามสัญชาตญาณของตัวเองซึ่งพวกเขาเชื่อว่าหานเซินนั้นปรารถนาที่จะช่วยเหลือพวกเขาจริงแม้จะทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองด้วยก็ตามเขาไม่คิดว่าหานเซินจะมีจุดประสงค์ร้ายอะไรแอบแฝง มนุษย์นี่น่าสมเพชจริงๆหัวหน้าของชูราคิด หัวหน้าของชูรารับกล่องไป แต่ในจังหวะนั้นเองดาบสีทองแดงก็ปักเข้าไปที่อกของเขา ชุดเกราะที่เขาใส่ไม่สามารถป้องกันการโจมตีที่เข้ามาได้วินาทีต่อมาร่างกายของหานเซินก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงและมีปีกงอกออกมาจากด้านหลังของเขาในขณะที่มือของเขาก็กำลังถือดาบสีทองแดงอยู่ หัวหน้าของชูราชกหมัดออกไปหาหานเซินชูราเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งซึ่งโดยปกติแล้วต้องใช้อะไรมากกว่าการแทงเพียงแค่ครั้งหนึ่งถึงจะหยุดพวกเขาไม่ให้สู้ต่อได้ หลังจากนั้นชูราตนอื่นก็หันมายิงใส่หานเซิน แต่หานเซินก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกเขามากนักเขาหลบหมัดที่พุ่งเข้ามาพร้อมกับหลบลำแสงเลเซอร์ทุกนัดที่ถูกยิงออกมาพร้อมๆกัน หานเซินพุ่งเข้าไปประชิดหัวหน้าของพวกชูราพร้อมกับดาบไทอาในมือ หัวหน้าของชูรานั้นไม่ได้สนใจบาดแผลที่ตัวเองได้รับเขายังคงถือกล่องเอาไว้ในมือและชกหมัดชุดใหญ่ใส่หานเซินด้วยมืออีกข้างหานเซินสามารถหลบหมัดที่ชกเข้ามาได้อย่างง่ายดายพร้อมกับหลบลำแสงเลเซอร์ที่ยิงเข้ามาด้วย หานเซินกระโดดและเฉือนไปที่คอของหัวหน้าของพวกชูราด้วยดาบไทอา หัวหน้าของพวกชูรานั้นยังคงยืนหยัดอยู่ที่เดิม ตอนนี้เขาไม่ต้องการอะไรนอกจากหักคอหานเซินทิ้ง หานเซินหมุนตัวหลบการโจมตีของหัวหน้าชูราอีกครั้งพร้อมกับหลบลำแสงเลเซอร์ที่ยังคงยิงมาอย่างต่อเนื่องไปด้วย หานเซินวิ่งอ้อมไปด้านหลังหัวหน้าพวกชูราขณะที่ใช้งานโลหิตชีพจรไปด้วย ดาบไทอาเฉือนเข้าไปที่คอของหัวหน้าพวกชูราอีกด้านหนึ่งและครั้งนี้หัวของเขาก็ลอยขึ้นมาพร้อมกับมีเลือดกระจายไปทั่วห้อง หานเซินแย่งกล่องกลับคืนมาและถีบร่างที่ไร้หัวไปใส่ชูราตนอื่นๆที่ยังคงพยายามยิงใส่เขาอยู่ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากมนุษย์ที่อยู่ในห้องแทบจะไม่มีเวลาคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่พวกเขาเกือบจะไม่รู้ตัวเลยว่าหานเซินได้ใช้กลอุบายเพื่อหลอกให้หัวหน้าพวกชูราตายใจ แต่ในจังหวะที่หานเซินถีบร่างไร้หัวนั้นไปเขาก็ได้หายตัวไปแล้ว ตอนนี้พวกชูราอยู่ในความโกลาหลการสูญเสียหัวหน้าไปนั้นทำให้พวกเขาทำอะไรไม่ถูก สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น